ห้า
เออ
รองสาม
เออ
ขันบ่มีสองตัวนี้
เออ
เอาไม่หีบมาตอนหำรถคือข้วย บอกครับว่าเออถ้าได้ปานนั้นเด้อ
เออ
นั่น ว่าจะได้
ออก
ตอนหำเลย
โจ๊กกันนะหรือพ่อ
ออก ซื้อ
ฮะ
พลาดแต้มเดียวเนาะ
ครับ
ซื้อหนึ่งสามห้าออกหนึ่งสี่ห้าเออคักวะ
เออ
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 คักแห้ง
เลขคักวะเออ
นั่น
ได้ฮอด้
โอ
ตามตัวเด้อเออ
ถ้าเป็น
คันซื้อเป็นก็สิได้เฮ้อ
ถ้าเป็น
งวดนี้ก็สุดยอดคักงวดนี่
โอ้โห
ตัวไหนเนาะสุดยอดอ่ะ
เออ เออ
งวดนี้คักเลยบ่
ฮะ
เออสุดยอดเลย
งวดนี้
งวดนี้
เป็นเลขวิ่งนี่เขาทุกงวดเลยนี่
สุดยอดสุดยอดคัก
อืมครับ
วิ่งสี่ล่องศูนย์กับสอง
นั่น
โอ้
งวดนี้
โอ้ยเพิ่น
วิ่งสี่ล่องศูนย์กับสองเท่านั้น
นั่น
วิ่งสี่
งวดนี้
อืมอืม
รองศูนย์กับสอง
เออ
พ่อปรีชาได้แล้ว
งวดนี้ เอามันออกไปสัญจรเด้อมันนี่
ครับผม
อืม
เออ เลขสัญจรงวดดิเออมองได้ก็คิดเอารอดกันเนาะ
อืม
เด่นสุดยอดเด้อ
ครับ
เด่นสุดยอด ศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์เด่นสุดยอด
อืม
ตัวล่างก็สี่สองสองสี่กับสี่สองสองสี่ให้สองหางขีดเส้นใต้พวดเลย
ครับ
เออเออ
เปิด
ใส่ปวด
บานนี้
กระดาษปากกา
คือให้
จดทันบ่เนาะ
บนเนาะบนนี่นะฟังคักเด้อสามหางนี่ สองศูนย์สอง สองสี่สอง สี่ศูนย์สามแล้วก็สามสี่ศูนย์จบเลยบนเนี่ยสามตัวเนี่ย สองตัวก็ซื้อศูนย์สองสี่สองศูนย์สามสี่ศูนย์ บาทอยู่ล่างก็ให้ตัวแรกมักคักที่สุดสองเจ็ด
อืม
ห้าเจ็ด สามเก้าสามหกจบเลย
จบเลย
งวดนี้ คักสุดยอด
ถามว่ามาเอามาหีบหนีบหำ
เอาไม่ตอนคุ้ยมาลดมาตอกลด <laughs> ถ้าศูนย์กับสองมามานี่วันเนาะ กับสี่เนี่ย วิ่งสี่รองศูนย์กับสอง
อ่าหนึ่งสี่ลองศูนย์กับสอง
เอองวดนี่คักบ่
แต่มาให้ผมจดแล้วทีไหน
ตรวจให้ครับเนี่ย
จดจดก่อนจดก่อน
จดกันเด้อ
ตรวจเออเขียนไว้เลยเจ็ดสองเหรอ
ครับ อืม
กับห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนี่ย
อืม
ถามว่ามา
ฮะ
ถามว่ามา
หมอมาเอาไม้ตอดถ้วยมาตอกรถ <laughs> ยายมันสูญพันธุ์ไปรถมันยายได้ให้มันบอกเลขคนมัน
นั่น
เดี๋ยวสั่น มันใจคักที่มันหัน
อ่า
ใช่ล่ะโชคไส้ใช่โชคไส้
อ่า
เออบอกโชคไส้คักแล้ว ถ้าหากับสามมามา บอกเอามาโลดเอาไม้ตอนคุ้ยเอาพ่อมาต่อคำมันโลดเถอะว่า ยังไงคักบ่
มา
ครับครับ
มาบ่ละบัดนี้ครับมาบ่
ฮะ เอามามาได้ออกหนึ่งสี่หาออกมาว่าสัน
โอ้
เลขออก
อืม
มาหา
ชื่อหนึ่งหนึ่งสามห้าเลขตัวมาคัก
โอ้พี่แต้มเดียว
พิษแต้มเดียว
ครับ
สิได้เงินหมื่นนั่น
โอ้
โอ้
นั่นเป็นไงสุดยอดปะ
ยอด งวดอืม
บนวิ่งสี่กับศูนย์ห่วย
ล่างวิ่ง
เอออันเดียวกันนั่นละเออมันมาแล้วสองก็มาแล้ว งวดนี้ วิ่งสี่ ศูนย์สองน่ะนะ ตัวใกล้เลย เออ
สี่ศูนย์สอง
ครับ
วิ่งสี่ศูนย์สอง
วิ่งสี่
ครับ
ตัวเด็ดเด็ดคือสองพอ
ฮะเด็ดครับที่ดีครับ เด็ดคือเขา
เด็ดคือเก่า
เออเนี่ย
ศูนย์สอง
สองสี่สี่สองศูนย์สองสองสี่ศูนย์สี่สี่สองสองศูนย์ศูนย์สองเท่านี้แหละ
อืมครับครับ
เออ เออสามเก้าก็สามหกอยู่ล่างซุ่มเนี่ย
อืม
อยู่บนก็ให้ศูนย์สองสองศูนย์
ครับ
ศูนย์สองสองศูนย์
อืม
เอ่อสี่สองสองสี่กับสี่สองสองสี่ตัวเน้นน่ะ
อื
เออเป็นสั้น
ม
ตัวเน้น
ตัวเน้นสี่สองสองสี่ศูนย์สองสองศูนย์
เน้น ครับ
แล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสอง
ตัวร่อง
ครับ
เอา
เออ
ผมจับความพอได้สำนัน
เออ
คุณพ่อ
เอาคุณพ่อผมเขียน
คือไอ้แน่
เนี่ย
ให้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เห็น
เดี๋ยว
ถือให้
ชัดเจนแล้ว
มาแล้ว
ผมตรวจก็ได้
เบิ้งเนี่ย
มาแล้วตรวจเบิ่งดีๆ
ให้เราตรวจก่อน
เออ
ก่อน
เนี่ยเนี่ย
ตรวจกันบ้านแน่ตรวจกันบ้านแน่ถือว่า
โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลย
อืม
เออนั่นเห็นบ่
นั่นเห็นบ่
สุดยอดสุดยอด
เออเนี่ย นี่ใส่ละต้นอันนี้นะห้าเจ็ดแล้วก็สามหกเนาะ
ตัวใดบ่มี
มีตัวใดตกหล่นบ่
สองเจ็ดบ่เน้นให้สองเจ็ดกับห้าหกห้าเจ็ดบ่มีล้นนะครับให้เท่านี้เลยไม่มีต่ออีกวัน
ไม่มีต่ออีก
เออ สุดท้ายก็ได้มื้อนี้วันเนาะ
เปิด
มามาเลื่อนก็สิบอก
บอกตัวนี้
<coughs> ตัว ญาติครับตัวเก่าเลยครับ
มายามไหนก็บอกตัวนี้ยามนี้
ฮะ
มายามไหนก็บอกตัวนี้
บอกตัวนี้แหละครับเด่นตัวเดียวเด่นคักเด่นเนี่ย
เด่นคักเด่นแน่
เงินหน่อยงบหน่อยซื้อศูนย์สองสองศูนย์กับศูนย์สองสองศูนย์ตอนนี้เออิ
เป ดเอาพี่น้องพี่น้องเบิ้ง
เอายกให้เบิ่งเลยครับบัด
ยกให้เบิ้งยก
เดี๋ยวยก
พ่อ
ให้เบิ้ง
ยกยก
ปรีชานะครับ
โมเมนเซียนเลขออกจังมายกมันโมแมน
นั่น
เออ
หาคอยหมุนไปทั้งทุกทางเลยพ่อ
ถึงว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นบ่เสียใจเพิ่นเห็นแล้ว
ครับผม
พ่อใหญ่ปีศาเออเหมือนเดิมเออ
พ่อใหญ่ปรีชาเหมือนเดิม
ครับเออ
จัดหนักจัดเต็ม
ขันถึงวันที่หนึ่งสิเปลี่ยนชื่อไหมเออ
เปลี่ยนไว้จังไดพ่อ
พ่อใหญ่โชคอนันตะ
ว้าพ่อใหญ่โชคอนันตะ
เออ โชคใช่มีแล้วเนี่ย
เปลี่ยนชื่อเลยบ่ได้บ่พ่อเปลี่ยนชื่อเลยบ่ดีบ่
ฮะ เปลี่ยนเลยครับพอถึงวันที่หนึ่ง
เออ พ่อหยังนะพ่อ
โชคอนันตะเออ
พ่อโชคอนันตะ
เออ
ปาด
เออเดี๋ยวนี้กับพ่อใหญ่ปรีชาเหมือนเดิมเออ
หมุนมาทั้งผีนะพ่อ
หมุนไป
อ้าว
อ่าหมุนพ่อ
แล้วนะ
โอ้ยน้อง
ครับ
โอ้ยโชคโชคมันหมานเด้
พ่อโชคอนันตะพี่น้อง
อนันตะ
อมาหลายคนหลาย